จังหวะ
ฮัลโหล
สบายดีพี่น้อง
เห็นซุมือเบิ่งซุมือ
ฮัลโหล
เดี๋ยวน้ำแข็งออก
อีหล่า มาจับมือในลูก
น้ำแข็งผม
ประยุทธ์เบิ่งซุมือซุมือเด้อจ้ากับแม่ติง
นะ จ้าจ้า สวัสดีครับ
ดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ได้งานกันเมื่อไรเมื่อไรล่ะ
แต่วันที่แปด
แปดเดือนไหน
แปดเดือนมกรา
ไปทำสัญญาค่ะ มาจ้างหมู
มันมืด มาจับแม่อีหลากับแม่ คนบ้านเดียวกัน
<laughs>
ไปอยู่หมองแจ้งๆเนี่ย
ไปอยู่หมองแจ้งๆแน่ถ่ายรูปดู
แม่สิไปเฮ็ดอันแม่สิไปเฮ็ด
ได้
สัญญา
สัญญา
เดี๋ยวเจอกันได้จ้ะ
แม่ไม่เด้อ
ได้ค่ะ
ตายแล้ว
ไปไป
มาพอหยุดไป
พ่อเช้า ไปเช้าเช็ค
อีหล่าขึ้นเวทีแล้วพี่น้อง โอ้ฮัลโหลฮัลโหล <laughs> ฮัลโหลเพิ่นว่า เห็นฝรั่งบ่ได้ฮัลโหล
พ่อโจมาไปนี่
พ่อโจอยู่บ้านแม่เย็น ครับงานศพ
งานงาน
เดี๋ยวกลับมาเอาเชิญนั่งก่อนครับ พี่บีฝาก
<laughs>
อยู่กับใครแล้วอยู่กับพี่โย
จากตัวเบิ่งเบิ่งซุมือเนาะ
เป็นเขาสัญญา เชิญครับเชิญครับ
แกรอหนุ่มโจ
เดี๋ยวครูเอฟมานั่งกับแม่แป๊บนึงเดี๋ยวผมไปเอาน้ำก่อนไปเอาน้ำจะไปเอาน้ำโอเคอ่านั่งก่อน
นี่ดูก่อนนั่งดูเวลาตอนนี้ก่อน
ก่อนนั่ง <laughs> เออ
แล้วฟ้าจะลงกันไงเพราะว่าคำสั่งมา
เออ ให้พี่บีนะนั่งเป็นหมู่ จ้า
หรือจะเป็นหรือจะรอกับพ่อโจแล้วก็
เอาอันนี้ไปเก็บก่อน
รอกับพ่อโจได้ไหม
มา เนาะโอเคเรานั่งนั่งก่อนค่ะนั่งก่อน กี่คนถ้ากี่คนจะได้เอาน้ำมาให้
ไปไป ครูเอว่าเดี๋ยว
กี่คนค่ะ
<laughs> ไปเร็วๆครูเอว่าเดี๋ยวฟ้าจะลงมาสัตดูเวลาก่อน <laughs>
ขึ้นทางไหนขนมเหรอ
ฮะ
ทั้งคุณบ่
แบบไหน <laughs> เจ้ปาดคืองามแท้เออ คือเพิ่นอยู่สวยสวย
เดี๋ยวแม่ถ่ายขึ้นมาเลยนะคะ เฮงเฮงเฮง อย่าเอาใส่หัวเด้อจ้าเดี๋ยวเขาสิด่าแม่เนาะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะแม่ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
เจ็ดเบอร์
โอ้มันนี้ยูทูบเบอร์ไลฟ์ คาดว่าสิถึงหมื่นบ่มื้อนี้
น่าจะ เนาะ
แม่ติงว่าน่าจะ
น่าจะ
ผมว่าน่าจะถึงหมื่น
แม่น
หมื่น บอนี่ขอเพิ่นไปแล้วคนลูกอีกแล้ว
นั่นจั่งซั้นแหล้ว
ขอมาอีกแล้ว
เอา
ขอรถคันนี้เนาะ
เออเฮาขอรถคันนี้แล้วก็ขอให้คนถึงหมื่นคนต้องเนี่ยหมื่นหมื่น
เออ
เฮา
หมื่นหมื่น
เออ
เฮาจังสิได้รถ
เฮาจังจะใหญ่รถ
โอ้ยสาธุโอ้ยท่านได้จับมือเนาะ
มันได้รถในแม่เนาะ
หลายพ่อได้รถ
ไอ้ขอไอ้ท้องกระดา
จับมือไป
ไอ้พ่อจับมือในล่ะ
จับมือลูกสาวไป
พ่อจะได้รถดิ
พ่อฉันสิได้รถให้พ่อได้รถอยู่แล้ว
<laughs> นี่เด้รถนี่เด้อลิศขี่อยู่นี่
โอ้พี่พ่อได้ละคันหนึ่งขี่อยู่เนี่ย
<laughs> อลิศขี่อยู่นี่เด้
โอ้บ่ลงเลย ไม่ลงเลยเหรอ
อลิศขี่อยู่นี่เด้รถ
ได้รถลุงกับป้านั่งอยู่ดีๆเลย
<laughs> ว่าเป็นตุ๊กตาขี่รถ
ว่าดื้อเลยบัดนี้ ว่าดื้อเลย
ไม่ดื้อเลยว่ะ
ว่าไปใส่เลย
ว่าเป็นตุ๊กตาขี่รถ
อ่ะถือไว้ให้ ผู้หญิงร้องเพลงแล้ว
พี่น้องกำลังนั่งเข้ามาล่ะ แม่แม่นั่งมา
เด็กตาดำดำก่อนวุฒิมสามจบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พอ กับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจึงทำแค่บุญมอสามยังนำเสียงใจที่ มี บอกกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้สักสุนเก็บขาดเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลังห้าง เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อหัวหน้าวง ทั้งดีใจ ของยืนงงพอหัวหน้ วงรำเผาวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างชาม บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิแม่ตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี ผู้ใดล่ะ เดี๋ยว
ใส่อีกแล้วมาเนี่ย
ผู้ใดล่ะไปเด็กน้อยมาแลนทั้งไปที่นี่ พ่อ หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลังห้าง เหมือนฟ้า บันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง เพิ่นดีใจพร้อมยืนงงพ่อหัวหน้าวงและพ่อวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือลางหวยลำชา บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิแม่ตาเด็กน้อยตาดำดำเรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลำเทื่อมี เอฟซี นำเขา กราบลงตักลงเท้าให้ใจเสียหลานสาว ผู้หอบฝัน มาลัง ห้าง มาเด้อขวัญเอ
มาเด้อขวัญ้
ย
ผู้ใดปล่อยหน่อยขึ้นมาบ่เนี่ย
อาจารย์ค่ะขอสอบจือบอค่ะ
ชื่อบอ
ขวัญลูกข่อยมาไป
บ่ทันได้มาอยู่ ตายตายตาย
ไปแล้วบ้านนี้ สิไหลมาอีกย่ามไหนพวก
เอาแสตีไว้เอาแสตีไว้
ว่าเสียผูกม้าบ่
ตื่น
เสียผูกม้าไว้
ปล่อยหมาหน่อยนะขังหมาไปก่อนหมาหน่อยโอ้ย
อุ้ยอันพี่ยองท่านไหนก่อนนี่
ไอ้ไอ้ลูกน้องบักก๊อต ลูกน้องกอซิล่า
อ๋อ ลูกน้องก็ศิลา
เอาลูกไปเก็บก่อนเอาลูกไปเก็บก่อนเอาเอาลูกไปเก็บก่อน หลานน้อยอุ้งอิงยันเราเนี่ย
โอ้นายยอนรถพอด
ตื่นเหมือน
นายยอนรถพอดเป็นตะกินอะไรได้กินเก่งมาก
ตื่นเหมือน
พามาหาอุ๋งอิงแต่ละรอบ